สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดา
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็จัดการทำบุญร่วมกัน การส่งท้ายส่งขวัญ ทุกๆปีก็ โอกาสนี้ อัญเชิญคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาช่วย คุ้มครองอำนวยพรให้ ทุกท่านทั้ง ที่มาร่วมที่นี้ทั้งเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ นิสิตนักศึกษาและญาติมิตร ก็ขอให้ทุกคน ได้ มีความสุขกายสบายใจมีกำลังกายกำลังใจที่จะ ทำงาน หรือว่า จะใช้ชีวิตต่อไปใน ปีหน้า เนื่องจากใน ปีเก่าหรือว่า ปีเก่านี้คือปีนี้อย่างที่กำลังจะผ่านพ้นไปนั้น ก็ได้ เข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกเมื่อวานนี้ ในระหว่างที่ อยู่โรงพยาบาลก็ได้รับการรักษา ที่ดี แล้วก็ได้อยู่ อย่าง สบาย แล้วก็มี บุคคลต่างๆมา อวยพร ให้กำลังใจ ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านแล้วก็ขอให้ความปรารถนาดี นี้ส่ง คืนกลับไปให้ท่านว่า อย่าต้อง เจ็บไข้ ถึงว่าเจ็บไข้ก็ยินดีใช้บริการแต่ว่าก็อย่าเจ็บไข้ดีกว่าแล้วก็ให้สุขสบายให้แข็งแรงกันทุกๆคน
จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษม